นี่ก็จะเป็น ส่วนประกอบนะ ก็เป็น ท่อ พี่ออใช้ท่อ ที่ไว้ทำกับสายไฟนะ เพราะมันจะเบา แต่ก็มีราคาแพงกว่า นิดนึง นะคะ นี่ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี 14 นิ้ว 2 อัน 11 นิ้ว 2 อัน 10 นิ้ว 1 อัน แล้วก็ 6 นิ้ว 2 อัน 5 นิ้วทั้งหมด 8 อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 ทางทั้งหมด 6 อัน นี่ก็จะเป็น ข้องอ มันจะไม่เป็น 90 องศานะ เหมือนกับท่อน้ำนะ เพราะฉะนั้น พี่ออถึงได้ตัด 11 นิ้วออกเหลือ 10 นิ้ว เพราะว่า อันนี้ มันจะงอเข้ามากกว่า นะ แล้วเดี๋ยวจะต้องตัด อันนี้ออกสักครึ่งนิ้ว 2 อัน ส่วนหลังจะได้ไม่โด่ง ท้ายจะได้ไม่โด่งนะ มันจะได้พอดีกับด้านหน้า เพราะว่าข้างหลังจะเป็นข้อต่อใช้ข้องอ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ใช้ขนาดยาว 10 นิ้ว ต่อเข้ากับ ข้องอ อันนี้จะเป็นกันชน หัวด้านหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นต่อ 6 นิ้ว ส่วน กันชน นะครับ ใช้ 6 นิ้วต่อออกมา ตามด้วย 3 ทาง นี่ สองข้างเลย อันนี้เพื่อจะต่อลงไป ที่ ล้อแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น 5 นิ้ว จะได้ประมาณนี้ 5 นิ้วต่อลงมาจาก 3 ทาง นี่จะเป็นส่วนด้านหน้านะ ใส่ 3 ทาง ลงไปแบบนี้ แล้วก็ต่อ 11 นิ้ว ท่อ 11 นิ้วเข้าไปนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวค้ำด้านหน้า ทำทั้งสองฝั่งเลย ต่อ 14 นิ้ว เข้ามา ทั้งสองฝั่งเลย จาก3ทางนะ จะได้แบบนี้ ต่อข้องอข้างหลัง นี่ ทั้งสองฝั่ง นี่ก็คือ เป็น ต่อลงไปเพื่อจะทำล้อด้านหลังนะอันนี้จะเป็น4นิ้ว ที่ใช้4นิ้วเพราะว่าตัวนี้เป็นข้องอแบบนี้มันจะลด ทอนตัวนี้ลงไป แล้วก็3ทาง ตัวนี้ก็จะเป็น11นิ้ว ความกว้าง3ทาง4นิ้ว จะเห็นได้ว่า ท้ายจะไม่โด่ง เพราะเดี๋ยว จะต้องติดล้อ เดี๋ยวเราจะนำ ท่อ5นิ้ว ใส่นี่นะทั้ง4ด้านเลย เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ล้อ เดี๋ยวเราจะใช้5นิ้วตัวเนี้ยเจาะ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปนะ จากนั้นก็จะใช้ผ้ายืด พี่ออก็จะใช้เป็น เสื้อยืด ที่เราไม่ใช้แล้วนะ เพื่อลองตัวน้อง เพราะว่าโจทย์ที่ได้มาคือน้องแก่แล้ว แล้วก็ เดินช้า เขาก็พยุงตัวเองไม่ได้ ก็คือใช้ผ้ายืดจะได้ไม่เสียดสี ช่วงขาของน้องแล้ว อันนี้คือ ประกอบ จะเห็นได้ว่าท้ายจะไม่โด่งแล้ว เพราะข้างหลังจะสั้นกว่าข้างหน้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น5 ตัวนี้จะเป็น4นิ้ว เนื่องจากน็อต คราวที่แล้วมันยาวที่พี่ออบอกว่าไม่มี เลื่อยตัดนะพี่ออเลยต้องไปซื้อน็อตใหม่ ก็จะได้ ไซส์เล็กลง 2 นิ้ว ก็จะประมาณนี้ นะ เสร็จแล้วออกมาก็หน้าตาแบบนี้ ใช้ตัวเมียทั้งหมด3ตัว วิ่งฉิว ส่วนด้านหลังที่เคยเป็นใช้ข้องอ ตัวนี้นะ เราเปลี่ยนมาใช้เป็น3ทาง เพราะว่า ข้องอมันเข้าไป พอมีแรงกดปุ๊บมันจะหลุดออก คือพี่ออไม่อยากจะใส่กาว เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อ ตัวผ้าเนี่ย มัน เลอะมันสกปรกก็ยังถอดออกไปซักได้นะครับ ส่วนประกอบล้อก็จะ ลื่นชิวๆ ตัวเนี้ยต้องจำเป็นต้องใส่กาวนะแต่เดี๋ยว ต้องรอเจ้าของมาเทสก่อน เอาน้องหมามาเทสดูก่อน นะ ว่าจะต้องปรับตรงไหนบ้าง เพราะว่า วิลแชร์น้องหมาแต่ละคันก็ไม่ใช่ว่า จะทำออกมาเป็นไซส์เดียวแล้วเขาจะเหมาะ กับ ตัว ของทุกตัวนะ เราจำเป็นต้อง ให้เขาลอง แล้วก็ วัดไซส์ จำเป็นต้องทุกตัวแล้วก็ จำเป็นต้อง ดูพฤติกรรมของหมาแล้วก็เจ้าของหมาด้วยนะ ว่าเขาป่วยยังไง เขาต้องการใช้แบบไหน ส่วนตัวนี้จะเป็นวิลแชร์ประคอง ถ้าเกิดน้องหมาแค่พิการขาหลังแล้วยัง ขาหน้ายังแข็งแรงอยู่ เราก็จะใช้แค่2ล้อหลัง นะ ถ้าขาหน้าพิการก็ใช้2ล้อหน้า เราต้องไปปรับเอาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า แบบนี้จะใช้ได้กับทุกตัวแล้วก็ทุกแบบ น้องหมาพิการไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ติดต่อเจ้าของไปแล้ว เดี๋ยวสักพักเขาคงจะมา เดี๋ยวยังไง